สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องนะ ฦๅชานะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผม จะนำมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญนี้ทำกระไหลนะครับ เหรียญของ อ่า นี่นะ ชื่อหลวงพ่อจะหลวงพ่อบุญมาวัดเทพผดุงธรรมนะครับผม ทรงเหรียญคล้ายๆหลวงพ่อกันนะ หลวงพ่อกันวัดพระญาติ สร้างในปีสองห้าสี่สอง เหรียญนี้สร้างในปีสองห้าสี่สอง อ่าก็เป็น เหรียญที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะ เนื้อดูแก่งๆยังไม่รู้นะ อ่าเหรียญรุ่นนี้เนื้อมันเนื้อเขาอะดูแก่งแล้วก็ กระไหลเนี่ยน่าจะเป็น กระไหลเงินนะผมว่านะ น่าจะเป็นกระไหลเงินอะ ไม่รู้ว่าสมัยโน้นมันมีนิกเกิลหรือเปล่า เพราะว่านิกเกิลส่วนมากเขาก็นิยมใช้อยู่นะกับพระเครื่องแต่มันไม่มาก แต่กระไหลเงินอันนี้เหรียญนี้มันเหมือนแบบถูกใช้นะแล้วก็ กระไหลก็หลุดไปบางที่แล้วแล้วก็ผิวก็เปิด แต่เนื้อเนี่ยดูแก่งคือในความคิดผมเนี่ยเนื้อเนี่ยอาจจะ หลาย วัสดุหลายมวลสารนะนะ ที่เขามาผสมแล้วก็เอามารีดเป็นแผ่น เอามารีดเป็นแผ่นแล้วก็ปั๊มเป็นเหรียญออกมานะครับ เนี่ยดูสิสังเกตดูนะตรงนี้ ด้านหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาชมในกล้องกันนะ แล้วก็ผมจะอธิบายนิดนึงว่าทำไมผมถึง บอกว่าเป็นหลายวัสดุหลาย มวลสารนะที่เขาเอามารวมกันนะนะ เพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ชมด้านหน้าก่อน เดี๋ยวให้ชมด้านหน้าก่อน เหรียญนี้รายละเอียด พวกเส้นขนแมวเอ่ยพวกอะไรเอ่ยเนี่ยมันไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับตอนนี้นะ มันมันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ย มันคือเหรียญจะแบบตื้อๆหน่อย ยุคนั้นเขาน่าจะใช้การกดหรือเปล่า กดอะกดแบบกัดเอาอะนะครับ อย่างเหรียญยุคปีสามเก้าอะไรพวกนี้เขาก็ใช้กด กดกัดเอานะ อย่างพวกเหรียญ หลวงพ่อกวยพวกเหรียญหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระอะไรพวกนี้นะครับคืออ่าเขาเรียกว่ามันน่าจะเป็นกรรมวิธีร่วมสมัยอะนะ ในอันนี้ในความคิดผมนะผมคาดเดานะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยทำไมมันไม่ได้มีความคมแบบของการแกะแม่พิมพ์อะแต่มันเหมือนเขาใช้เป็นโกดอะไรสักอย่างหนึ่งกัดในแม่พิมพ์เอาอะนี่ในความคิดผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ชมว่าทำไม อ่า ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญหล่อมันต้องมีร่องรอยของการแกะแม่พิมพ์อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราจะเรียนรู้แล้วก็ ชม รับชมไปพร้อมกัน นะ โอเค นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้เลย เป็นเหรียญที่สวย แล้วเนื้อน่ะค่อนข้างแก่งมาก ผมบอกเลย รุ่นเนี้ย แล้วก็น่าจะเป็นพระดีอีกองค์หนึ่งนะ ผมว่านะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ยันนะ นี่ก็จะ หัวใจศิลป์พุทธสังมิ แล้วก็เป็นอ่าเป็นพระเจ้าตากสินนะ ทรงม้า โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชม เนี่ยนะ เนี่ยทุกคน ทุกคนดูคือเหรียญน่ะ ถ้าเขาแกะแม่พิมพ์มาทำไมมัน ไม่มีร่องรอยของการแกะล่ะใช่ไหม แต่นี่คือเขาน่าจะใช้โกดอย่างที่ผมว่าแหละ อย่างของปีสามเก้าอะไรประมาณนี้นี่ก็ถ้านับปีสามเก้าขึ้นมาปีสี่สองก็ไม่ไม่ไกลนะ น่าจะเป็นกรรมวิธีร่วมสมัยอะนะครับ ของทางโรงงานที่เขานิยมใช้กันนะนะ หรือว่าท่านใดมีเหรียญทองแดงที่เป็นเนื้อทองแดงแบบไม่ได้ทำกระไหล่อะก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันต้องมีแต่เพราะเขาไปไอเขาไปทำกระไหล่มันเลยหายอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้ก็คือลงกล้องแล้วนะทุกคน เนี่ยดูดิตัวหนังสือ เป็นแท่งแต่ว่า ก็อันนี้คือมันไม่ค่อยแบบ ทิ้งร่องรอยของการแกะแม่พิมพ์ให้เราเห็นนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสิ่งที่เราต้องศึกษานะทุกคนคือ อ่าการแกะแม่พิมพ์เส้นขนแมวเส้นอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีบนเหรียญแล้วเหรียญนั้นจะแก้ไอจะเก๊คือเราต้องดูด้วยว่า สร้างขึ้นในพศไหนนะ แล้วก็กรรมวิธีในการสร้างที่เขานิยมกันสร้างในยุคนั้นๆน่ะเขาใช้อะไร นะครับ นี่ดูดิ นี่คือเป็นน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆสนิมอะ เห็นไหมทุกคน ดูนะครับเนี่ย เนี่ย นะ คือผมถึงบอกว่าเนื้อแก่งมากแล้วก็ น่าจะผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ นี่นะดู นี่คือเป็นสนิมแบบนี่เลยบนพระ นะทุกคนนะ ดู ดูหัวเหรียญ อันนี้น่าจะ แขวนมาก่อนนะ ห่วงใหญ่หน้าตาหลวงพ่อประมาณนี้ โอเค นะนะ ดู โอเคส่วนตัวตัดก็ เป็นแบบนี้ตัวตัด นี่ เออเหรียญรุ่นนี้แปลกมากเลย เอาใครรู้บ้างนะ คอมเมนต์หน่อยนะครับเนี่ยตัวตัดแทบจะไม่มีให้เห็นเลย ตัวตัดละเอียดนะ เนี่ยทุกคน นี่มีอยู่มีให้เห็นนี่ตัดแล้วฉีกเนี่ย นะ นะครับ นะเนี่ยดู ตัวตัด ตัวตัดของเหรียญ คือเนื้อแก่งมากเหรียญรุ่นนี้ผม ผมยังรู้สึกชอบเลยนะ เนี่ยนะ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงไม่ถึงหลักพันด้วยซ้ำ แต่เป็นเหรียญดีนะ โอเคเนี่ยดูสนิม คือมันคล้ายๆบน <coughs> น่าจะเป็นโลหะเก่านะผมว่าโลหะที่มีอายุอะนะครับดู นี่คือเรา เราเราจะพบบนพระหล่อนะครับทุกคน พระหล่อที่มันมีอายุอ่ะค่อนข้างมีอายุอ่ะบนผิวเขาก็จะออกเป็นแบบนี้นะ เนี่ย จุดเนี้ย อ่า นะครับเนี่ย สังเกตดู เนี่ยคือบนผิวใครมีรูปหล่อเช่นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินหรือว่าพระหล่อ แบบเก่าๆหน่อยเงี้ยลองสังเกตดูลองส่องดูนะคือเนื้อพระจะออกจ้ำๆแบบเนี้ย จ้ำๆจ้ำๆแบบเนี้ยนะครับ คือเขาเรียกว่าเป็นสนิมของโลหะที่มันเก่าอ่ะมันเก่าแล้วก็มันขึ้นสนิมอ่ะ เราทำเองไม่ได้นะครับมันเกิดจากข้างใน อย่างหลวงพ่อเงินอะไรพวกนี้แล้วก็หลวงพ่อบ๊วยเนี่ยครับ จะมี เนี่ยดู เนื้อแก่งมากนะทุกคน ขออภัยครับ แบตรถ เนี่ยดูเนื้อแก่งมาก ดูดิ เนี่ย ผิวนี่เป็นจ้ำๆเลยตรงที่มันโดนเหงื่อเนี่ยคือแบบ ผิวเขาขึ้นแบบเป็นสนิมของโลหะเก่านะ ใครมีนี่ เก็บไว้แขวนได้นะครับรุ่นนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องราคา ผมว่าโอเคเลยนี่คือยัน เนี่ยเส้นสายของการแกะแม่พิมพ์แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะคือเหมือนเขาใช้ กดกัดอย่างที่ผมบอก ต้นคลิปอะ ดูเลยเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าสนิมนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ ข้างข้างล่างยันนะเห็นปะ เนี่ยดู คือมันไม่ได้เกิดง่ายๆนะทุกคนสนิมตัวเนี้ยคือถ้ามันเนื้อพระมันไม่เก่าจริงๆอ่ะได้อายุอ่ะมันไม่ขึ้นนะ เนี่ยจำไว้ได้เลยครับถ้าเจอรูปหล่อแบบเนี้ย ตามแผงตามอะไรอ่ะถึงแม้ว่าเราไม่รู้ที่แล้วเราราคามันไม่แรงมากนะเราเก็บไว้ เช่าเก็บไว้ก็ ถึงไม่มีราคาแต่ก็เป็นพระเก่านะ พระสมัยก่อนพุทธคุณเขาดีแล้วก็ เอาไว้ เก็บไว้แขวนคุ้มครองชีวิตได้นะครับ เนี่ย ดูโลหะนี่คือแบบโอ้โห เก่งมาก นะครับ เนี่ยดูดิ เนี่ยแดงๆเนี่ย ถ้าเทียบอะอายุพระคือปีสี่สองใช่ไหม แล้ว ปีหกเจ็ดอะมันไม่น่าจะขึ้นสนิมขนาดนี้ทุกคน แต่เนี่ยน่าจะโลหะเก่าเก่ากว่านั้น มันเป็นโลหะเก่าพอโลหะมันได้อายุอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยเขานำมา รีดผสมรีดเป็นแผ่นออกมาปั๊มนะ ก็คือความเก่าตัวนั้นอ่ะมันก็ยังจะอยู่คืออย่างที่ผมบอกว่าธรรมชาติเนี่ยมันบ่งบอกหลายๆอย่างนะ ถึงเราจะเอามาหลอมใหม่อ่ะอีกไม่นานอ่ะผิวของเขาซึ่งมัน มันได้อายุอยู่แล้วอ่ะมันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้อะไรทุกคนเนี่ยถ้าปีสี่สองอ่ะนับมาเนี่ย นะ มันไม่น่าจะขึ้นขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเหรียญรุ่นนี้ต้องมีมวลสารที่ดีแล้วก็เป็นมวลสารเก่า นะ เนี่ยดูดิเนี่ยสภาพแบบสึกๆนะเปิดๆนะผิวนะ เหมือนแบบใช้แต่ว่ามันมันแก่งอ่ะคือโดนเหงื่อแล้วมันไม่ได้สึกง่ายเหมือนพระทั่วไปอ่ะดูดิทุกคนเนี่ย ดูดิดูผิวหลวงพ่อ ดูผิวหลวงพ่อดูตรงบริเวณหน้าผากอ่ะคือเป็นรอยแบบ เหมือนถูกใช้อ่ะนะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าลึกอะไรขนาดนั้นนะทุกคนดูจมูกยังเป็นสันอยู่นะ อ่าคิดดู ว่าโลหะแก่งขนาดไหน อันนี้คือเป็นโลหะเก่านี่อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งสนิม สนิมตรงบนศีรษะหลวงพ่อเห็นปะ นะ นะครับ คือธรรมชาติเนี่ยเราเรียนรู้กับมันให้ได้เยอะที่สุด แล้วเราก็จะเวลาเราไปเดินตามแผงตามสนามอ่ะคือธรรมธรรมชาติของพระเนี่ยมันหลอกคนไม่ได้นะครับ เรายิ่งดูเราก็ยิ่งได้ความรู้นะครับ นะทุกคน เนี่ยเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูดิ ดูดิ เนี่ย ธรรมชาติอะธรรมชาติเนี่ยอย่างขาขาโต๊ะที่หลวงพ่อนั่งเนี่ยดู ใช่ไหม ดูดิ เออ ใครมีข้อมูลเม้นหน่อยนะครับว่า อ่าหลวงพ่อบุญมาเนี่ยท่านเป็นศิษย์หรือว่าเป็น อ่าในสายของหลวงพ่อกั่นหรือเปล่าทำไม อ่าใช้รูปทรงคล้ายๆกับเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับหรือว่า อ่าเป็นเพียงเพราะรูปลักษณ์ที่เขานิยมทำเหรียญกันในยุคนั้นนะครับ อันนี้ใครรู้ก็ช่วยเม้นหน่อยนะครับ เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน แต่โลหะนี่คือเก่ามากนะโลหะเก่ามาก โลหะนี่เก่าจริงๆ เนี่ยดูดิ ดูดิเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยโลหะมันไม่เก่าจริงมันไม่ขึ้นนะสนิมแดงเนี่ย สนิมบนเนื้อทองแดงอะไรพวกนี้ ถึงมวลสารมันเยอะก็จริงเหอะแต่มันไม่ได้ขึ้นขนาดนี้อ่ะผมกล้าพูดเลย เนี่ยทุกคนดู โดยเฉพาะจุดที่ผมให้ดูด้านหลังเมื่อกี้นะคือแบบมันชัดมากเนี่ยดู เนี่ย เนี่ยเห็นปะ อ่ะมีตั้งกี่สีเนี่ยดูดิสนิมที่มันขึ้นเฉพาะตรงตรงที่ผิวเปิดจริงๆเนี่ย อ่ะมีกี่สีเนี่ยมีประมาณสองสีสามสีได้อ่ะอ่ะ คือโลหะถ้ามันไม่ได้ผสมกันมากมันไม่ได้มีอายุเนี่ย มันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้น มันก็จะเป็นผิวผิวเปิดแต่มันก็จะเป็นผีผิวเดียวกันไปเลยเนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปไปเลย คือมันไม่ได้แบบเป็นจ้ำๆแล้วก็มีหลากสีแบบนี้ทุกคนนะครับ อันนี้คือ ก็อยากให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เนี่ยเห็นไหม ดูดิ ถ้ารูปหล่อนะ ไปเจอตามแผงพระตามอะไรนะแล้วมันผิวมันเปิดแต่ว่าเราส่องกล้องแล้วเราเห็นแบบนี้นะครับ ผมว่าเก็บได้เก็บ ถ้าราคามันไม่แรงมากนะทุกคนแล้วก็เก็บไว้เนี่ยดู เนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยคนดูดิ ชัดไหมครับ ดู สวย นะครับ เหรียญก็สวยรูปแบบก็ค่อนข้างโอเค แล้วพระนี่คือแก่งมาก นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างมีมิตินะทุกคนนะค่อนข้างมีมิตินูนขึ้นมานิดนึงนะ นะครับ โอเค โอเคครับวันนี้ก็ผมก็ลากันไปก่อน กับหลวงพ่อบุญมานะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรเนี่ยผม ผมก็จะมาทำลงเรื่อยๆนะคอยช่วยกันติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับแต่ผมยังไม่ลืมนะเหรียญพระอาจารย์ธรรมโชติอ่ะที่จะมาเทียบตัวตัดนะครับผมไม่ลืมเดี๋ยวผมจะมา มาทำให้ดูนะครับผมจะมาทำให้ดูอยู่แล้ว ผมสัญญานะ นะแต่ว่าระหว่างนี้ผมก็เอาอาจารย์อื่นลงไปก่อนเท่าที่ผมมี โอเคสำหรับท่านที่ จะลุ้นรอดูไปพร้อมกันก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ นะเผื่อ ส่วนใดส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสาระเป็นประโยชน์แก่ แก่ท่านนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็อีกเช่นเคยครับ หวังว่า ไม่มากก็น้อยก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม หรือว่าท่านที่เข้ามาดูนะทุกๆคนนะครับ ก็ ขอจากลากันไป กับคลิปนี้ กับเหรียญหลวงพ่อบุญมาวัดเทพผดุงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เหรียญปีสองห้าสี่สอง นะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ อขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านครับ ช่องนะฦๅชาขอกลับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ